ใครคะ
รันวี รู้ไหมว่าคืนนี้ว่าแสงจันทร์ยังคง สาดส่องมาที่นายกับฉันอยู่นะ คืนนี้เราอยู่ด้วยกันแค่สองคน มันโรแมนติกมากเลยว่าไหม
โซนาลี เธอมาทำอะไรที่ห้องฉัน
นายจำไม่ได้เหรอว่าเมื่อคืนระหว่างเราเกิดอะไรขึ้นน่ะรันวี
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ทุกอย่างรันวี
ให้รักบันดาลใจ จันทร์ถึงศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่ง